ลูกหลานเจ้านี่นะ
อืม
ท่านหมอเพิ่นเว้านั่นละคันข่อยสิให้เมื่อนี่ เมื่อก็ตายแล้วบ่รอดขาดเลือด
บ่
อ่า
โอ้
ละค่อยเราอ้ำๆอึ้งๆบ่จักแนวเฮ็ดบาดนี่
อืม
ถ้าเป็นแบบนั้นก็ ไปลงกับทีมงานก่อนแล้วว่ะสิมีความคิดเห็นอะไร ทีมงานก็กับพ่อเพิ่นนี่แหล้วเนาะ
อืม ตอนนี้ยังบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ยังบ่ได้แล่นใบเซ็นออกเซ็นหยังบ่ บ่จ้อย
เดี๋ยว เพิ่นนั่นแหละ แล่นแล้วแล้วแต่ว่า
ฮะ แพทย์หมอเพิ่นเล่า
เพิ่นน่ะบ่ อืมแล่นแล้วแล้วแต่เพิ่นน่ะบ่ให้เมื่อบ่อยากให้เมื่อ
อ๋อเพิ่นน่ะบ่ให้เมือแต่ว่าทางนี้บ่มีเงิน
อ่า ทางนี้น่ะ บ่มีเงินอะไรก็จักเมื่อบาดนี้
กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ อ่าเบิดซุหม้องซุบ่อนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดี พี่น้องทางฝั่งไทยกันหนึ่งพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยใจเกินร้อยเพียงเนาะอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะมื้อนี้เราก็ได้เข้ามาแจ้งข่าว อ่าพ่อน้องแต่พ่อน้องตุ๊กพี่น้องว่าบ่อยากให้ อ่ากลับบ้านเนาะเพียงเนาะเพราะว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น จะชดช่วยเรื่องเงินเข้าเลือดเนาะเพียงเนาะ อ่ามาฟังนำกันเลยเพราะว่าเรื่องราวของน้องตุ๊กมื้อนี้อ่าเนาะพี่น้องเนาะ ทางอันพ่อน้องเต เราก็ได้ไปคุยกับท่านหมอเพิ่นแล้วเนาะเพียงเนาะ เรื่องเข้าเลือดเข้าหยังทางทีมงานได้ถามเบิ่งแล้วเพราะว่า เพิ่นว่าจะเข้าให้มื้ออื่นเนาะเลือดสองถุงก็สี่ล้านพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ายังเหลืออีกถุงหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะถุงละสองล้านเลือดนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้แหละอ่าเพิ่นอยากกลับเนาะเพียงเนาะก็เลย พากันมาคุยกันและปรึกษากันเพราะว่าเราบ่ได้ถ่ายอยู่ทางในนะเพราะมันแพทย์หมอเพิ่นก็ ห้ามบ่อยากให้ถ่ายเนาะเพียงเนาะก็เลยเอาออกมาถ่ายอยู่เนาะจั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
มา
นะ
จอดเถอะ
สบายดีเด้อทั้งพ่อน้องแต่พ่อจ้อยเนาะ
ฮะ บ่จ้อยข้อยสิเข้าไปสัมภาษณ์ลาวนี่ ถือกล้องให้หน่อยหนึงเพราะว่าข้อยได้คุยกับแพทย์กับหมอละเอียดแล้วเด้กินนี่
เพิ่นว่าแนวใดฮะสินั่งพี่ก็ได้
อ่า
สบายดี
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่า
แป๊บเดียว
ข้อยละสิเล่าตามแพทย์ตามหมอเพิ่นเว้าก่อนละสิถามความคิดเห็นจากพ่อเพิ่น
อ่าลอง
อ่ะสบาย
นะ
โดยเราเรามาแล้ว
ดี
อืม ก็คือเข้าไปที่นี่นะ ท่านแพทย์ท่านหมอแล้วคิดว่าข้อยนี่เป็นญาติแท้ๆเนาะเพิ่นเลยเร่งใช้
อืม
ท่านหมอน่ะเร่งใช้เฮ็ดแนวใดอัน น้องนุ่งลูกหลานเจ้านี่นะ
อืม
ท่านหมอเพิ่นเว้านั่นละคันข่อยสิให้เมื่อนี่ เมื่อก็ตายแล้วบ่รอดขาดเลือด
บ่
อ่า
โอ้
ละค่อยเรา อ้ำๆอึ้งๆบ่จักแนวเฮ็ดบาดนี่
อืม
ถ้าเป็นแบบนั้นก็ ไปลงกับทีมงานก่อนแล้วว่ะสิมีความคิดเห็นอะไร ทีมงานก็กับพ่อเพิ่นนี่แหล้วเนาะ
อืม ตอนนี้ยังบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ยังบ่ได้แล่นใบเซ็นออกเซ็นหยังบ่ บ่จ้อย
เดี๋ยว <coughs> เพิ่นนั่นแหละ แล่นแล้วแล้วแต่ว่า
ฮะ แพทย์หมอเพิ่นเล่า
เพิ่นน่ะบ่ อืมแล่นแล้วแล้วแต่เพิ่นน่ะบ่ให้เมือบ่อยากให้เมือ
อ๋อเพิ่นน่ะบ่ให้เมือแต่ว่าทางนี้บ่มีเงิน
อ่า ทางนี้น่ะ บ่มีเงินอะไรก็จักเมือบาดนี้
เอ
หั้นน่ะ
อ บัดที่นี่ถ้าสมมุติว่าอ่าคำว่าอั่นเฮาเฮาอยู่ก่อนแบบนี้เด้คือข้อยเว้าเล่าสู่กันกับทีมงานฟังได้ซะ
ข้อยล้มแล้วตอนนี้คันสมมุติอยู่มื้ออื่นเด้ ข้อยว่านะเออได้แฮ่งดีแล้วคันเจ้ามาช่อยเพิ่นว่านั่นละ
โดย
เพิ่นละสิแล่นเลือดให้มานี่เอาเลือดไว้สองถุงเพิ่นว่า
โดย
มื้ออื่นละใช้เพราะว่ามื้อนี้น่ะมันใช้บ่ได้เพิ่นว่าเพราะว่าเราใช้ไปแล้ว ถุงหนึ่ง
อ๋อ
มันได้บ่ามือใช้เพิ่นว่านะ
โอ้หานแฮ่งดีเด้
แล้วค่อยละจะ ขอพ่อเพิ่นน่ะให้นอนซะก่อนมื้อแลงนะ
เทื่อหนึ่งเนาะ
แต่ว่าเว้าวันนั้นล่ะน้องตุ๊กเพิ่นให้โกกโลดบาดนะ
ให้เรื่องใด
อยากมื้อ
เพราะว่าเราบ่ได้จักหยังใดอันนั้นน่ะ
แม่นบ่พ่อ
เจ้าผู้เป็นพ่อนี่แหละต้องอันนั้น
อืมต้องแนะนำเด้
มาถามพ่อเพิ่นว่านี่สิตัดสินไว้ได้ในเมื่อเรื่องเป็นแบบนี้
เออ
เดี๋ยวนอนก็นอนแล้ว
เจ้าผู้เป็น
ฮะ
เพราะว่าเ
พ่อเด้
นอนก็นอนนะ
จ้าถ้าเจ้าสิอ่าฟังลูกเจ้าเพราะว่าเรายังบ่จักหยังเรายังน้อย
อืม
อ่าต้อง ตามแพทย์หมอเพิ่นเว้าได้เราสิไปรื้อบ่ได้เดะอันเรื่องแบบนี้
อืม
แต่เราสิมาหาเพิ่นเฮ็ดหยังซะเนาะ
ทิ่ม อืมทิ่มคนซื่อๆเด้
อืม
<laughs> คันเว้าจะเพิ่นฮ้ายเนาะ
แม่น
ถามตั้งแต่สิแนวใดก็ถึงเมื่อเงือกหัว มันขึ้นอยู่กับเฮาผู้ปกครองเนาะ
แม่นผมเป็นผู้ใหญ่เด้เจ้า
เออ ต้องอันนั้น ปรึกษากันเพิ่นว่านั่นก็ทางอันนี้น่ะคือบ่เวียงเว้าเนาะมื้อนี้ก็ลงมา เพิ่นให้ลงมาบอกทางอันผู้หลักผู้ใหญ่อ่าเพิ่นว่าให้ลงมาบอกแจ้งชุมเจ้าน่ะยันว่าชุมเจ้าร้อนรนแบบว่าอยากเมือมาหยังหั้นแหละอ่ามาบอกว่า เดี๋ยวมื้ออื่นนั่นเพิ่นสิโอนเงินมาให้อันเงินเข้าเดือนน่ะเพิ่นสิโอนเงินมาสี่ล้านแต่บัดนี้ได้อัน อ่ามื้อเช้านี่น่ะเพิ่นปิดร้านร้านโอนเงินเพิ่นปิด และ ให้เรานี่ลงมาบอกชุมเจ้าว่าบ่ฟ้าวเมือ อ่าเรื่องของเรื่อง
นั่นแหละข้อยจึงว่าแต่ว่าเรื่องเลือดเรื่องหยังข้อยก็ได้เว้ากับหมอเพิ่นเรียบร้อยแล้วเว้าไว้แล้วนะ
บ่ฟ้าวเมือ อืม
แต่ว่าข้อยก็บ่ทันได้เซ็นเอาเดะเพราะว่ายังบ่แน่ใจเด้
อืม
มีแต่ว่ามื้ออื่นข้อยจั่งสิ เซ็นเอาข้อยบอกนะบอกนำหมอนะ
หากมีมีอยู่ตลอดอยู่บ่ เลือด
มีแล้วเพิ่นเตรียมไว้ให้โดยเฉพาะเด้เดี๋ยวนี้นะเพราะว่าข้อยสั่งไว้เด้
เอ อ เออ
ตามที่เจ้าเว้าได้เงินตามราคาเงินและสองถุงสองสี่ล้าน
แม่นๆๆส่งให้สองล้านบ่ อ่า
ข้อยต่อลงให้ปกติมันนั่น
อืม
สองล้านสามถุงหนึ่งน่ะข้อยละต่อลงคอแล้วมันทุกข์มันยากเด้
อืม เนาะ
เจ้าว่าสิได้สี่ล้านเด้
สี่ล้านทางผู้ใหญ่เพิ่นแจ้งมา
อ่า ข้อยก็เลยพัวพันเพิ่นว่าเอาสองถุงละ
อ่า
อัน มื้ออื่นจั่งสิแล่นเอาว่าแต่ว่าให้เพิ่นเอาไว้ให้เพิ่นก็รับปากเพิ่นสิเซ็นเอาไว้ให้
โดย
อืม
มื้ออื่นแล้วเข้าทีเดียวเลยพอแล้วล่ะเข้าแล้วล่ะมื้อมื้ออื่น
เนาะ
อ่า
เอาแบบนี้เนาะพ่อจ้อยเนาะ มันจั่งสิอันนั้น
มันมานี่ได้กินหยังแล้วมื้อนี้
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยังเลย
ยังบ่
บ่มีแนวกินจักคน
เอ่อจักหน่อยสิไปซื้อให้คำว่านั่นก็
อืม
จักหน่อยยังไปซื้อให้เพราะว่า
น้องตุ๊กก็บ่ทันกินหยัง บ่ได้มีไผกินหยังจักคนบ่ได้มีเงินจักคน
เจ้าอยู่กันจักคนอยู่โรงหมอนี่
อืม
สี่คนไผๆ
เพราะว่าน้องตุ๊กกับ
อ๋อทางบ่อไซกับเมียเจ้าแล้วก็กับลูกเนาะ
น้อง น้องตุ๊กครับ
อืม
ให้เบิดแล้วนะ
บ่มีเงินเลยจักดีบ่เจ้า
บ่ได้มีเงินจักบาทเลยจักกีบเลย
ฮะ เมื่อวานนี่ไปได้เงินเท่าไหร่จากวาน
ในใช้ใบอันนั้นน่ะมาเบิ่งดูใบเจ้าถือ
พูดอยู่โรงหมออยู่น้ำตุ๊ก
เจ้าบ่ได้กำมาเมื่อกี้นี่
อืออยู่น้ำตุ๊ก
เอาแล้วว่าสิกำมาให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเขียนใบสั่งยานะก็กำไว้หั่นละ
อืม
บ่ได้ซื้อจักกีบแล้วก็บ่ได้กินละ
วานนี่ก็ยืมเงินนำเขาวานนี่
ยืมยืมน้ำไผเมื่อวาน
ยืมนำมันหลาน
ได้เท่าใด
ได้เพิ่นให้เท่าไหร่
สองพัน
เพิ่นให้เงินสองพันมาใช้จ่ายค่าหืดค่ายานี้
มาตื้มใส่กับเลือดวานนี่นะ
เริ่ม
อ๋อ
เรื่อง
อืมอืมอืม
อันนี้ก็บ่แม่นว่าถ่ายขอทานจังซั่นจังซี้คิดอีตนน้องตุ๊กนำกันเด้อพี่น้องเรื่อง
แม่นไหม
พ่อปู่แม่ย่าแม่หยังบ่ให้คิดถึงซะเอาชีวิตน้องตุ๊กซะก่อน
แม่นเอาคนที่อันนั้นก่อน
ขนาดเฮาก็ยังช่วยเต็มที่เฮาก็ได้เนาะบ่เวียง
แม่นไหม
อันนี้ชาวโลกเบิ่งทั่วโลกบ่มีผู้อยากช่วยหั้นนะก็เฮาสิอุกนี่ทีนี้น่ะข้อยเข้าไปคุยนำหมอคันบ่คิดเห็นว่าเวียงมีเงินสี่ล้านข้อยบ่จักฮอดแนวเว้านำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเล็งใส่ข้อยโลดเด้
อืม
เพิ่นอยากให้ใช้เลือดใช้เลือดแนวใดก็ได้หั้นนะเมื่อแนวใดก็ตายเพิ่นเว้านะ
น้องขาดเลือดหลายเนี่ยนี่เนาะ
ขาดเลือดแห้งจนสิจุดต่ำสุดแล้วเพิ่นเว้าน่ะเนาะ
อืม ขาดเลือดแห้งอืม
ทางหมอเว้านะ
เมื่อก็คือเก่าหั้นแหล้ว
เมื่อคือเก่าเจ้าน้อยพากันฮุบลงมาอีกแฮ่งเสียเงินอีกอะอ่าการไปการมาก็มัน
ต้องได้มาหาคือเก่าอืม ยากเนาะ
มันบ่แม่นว่าเฮานั่นเฮาเข้าใหม่ออกใหม่มันก็ต้องได้เสียเงิน
อืม แม่น
นั่นนี่แหละค่ารถค่าลางเนาะซุมเจ้าก็บ่ได้มีเงินบัดนี้บ่ได้มีเงินติดตัวมีแต่ว่าอยู่ไปแบบตามผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบอกหั้นแหละซั้นเฮาสิลงมามื้อนี้เพราะแนเพิ่นบอกว่าให้มาบอกญ้อนว่าบ่อยากให้อ่าฟ้าวออกแล้วก็เพิ่นสิฝากเงินมาให้เขาเลือด
ข้อยว่าสิลงมารับซื่อๆบ่เวียงได้ข่าวนั้นมาแจ้งแล้วแฮ่งดีแล้วข้อยว่าลงไปแจ้งเพิ่นเลยทางข้อยนะเพราะว่าข้อยบ่ได้มีงบมาช่วยเหลือหยังเด้ช่วยไปมาส่งน่ะได้เฮ็ดหยังบ่จ้อยอะนะนั่นน่ะเบิ่งในกล้องข้อยนะ
แม่น <laughs> ปิ้นไปแต่ที่เนาะ
บ่
เออ
มันบ่เห็น
บ่ว่าจะ ฮะ
มันบ่ได้เห็น
ฮ้อนคนออกแล้ว
มา
บ่จ้อยเฮ็
ไป
โอ้
ดเป็นแล้ว
ยตาย
มันบ่ได้เห็น
ข้าวน้ำก็ยังบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยจักสิว่าแนวใดเนาะ
ไปได้ไหมนั่นน่ะ
เพิ่นก็ อันนั้น
อุกใจเด้บาดนี้เนาะ
คือทางอันน้องชายน้องหยังนี่ก็บ่ได้มีเงินเลยบ่ทาง
บ่มี
ทางปู่ทางย่าเพิ่นบ่ได้ว่าแนวใดบ่
อืมบ่ได้ว่าเด้อทางปู่ทางย่ามีแต่อยากให้เมื่อเท่านั้น
เมื่อแนวใดเมื่อก็
จักแหล้ว
ลูกเจ้าเมื่อเอาเมื่อกันเมื่อทิ่มได้ข้อยสิ
เมื่อ
เมื่อทิ่มซื่อๆแหล้วเนาะ
บอกได้
เออเพิ่นเว้าขาดคักปานนั้นแล้ว
อ่าแพทย์หมอเพิ่นเว้าแบบซั่นเด้ อันนี้ได้เมื่อก็คือเก่าถ้าเมื่อนี่
เสียดายข้อยอันแม่นเพิ่นอนุญาตให้ถ่ายข้อยอยากถ่ายพวมเพิ่นเว้ามาให้เบิ่งเด้
อืม ถ้าเด้ออันนี้ในความคิดของข้อยเด้อถ้าเมื่อนี่ถ้าว่าปู่ย่าบ่มีเงินเพิ่นบ่เอาใจใส่ก็เจ้าสิไปปัวด้วยวิธีใดเงินคำบ่มีเจ้าสิไปเข้าหาสุขศาลาก็ต้องมีเงินแล้วก็ส่ำใดส่ำหนึ่งเพิ่นก็บ่เอาเพิ่นก็ส่งลงมาพี่คือเก่าว่า
อืม
ถ่ายเอาคอบ่เดี๋ยวนี้
สมมุติว่ามันเป็นหั้นเป็นนี้นี่ลางเทื่อหลายเทื่อหลายทีแล้วก็ทางทีมงานทีมงานนี่มันบ่มีเงินบ่มีหยังมาช่วยก็แต่ค่าน้ำมันรถก็สิบ่มีลงมาแล้วบาดนี้แต่ว่าเรายังสิดื้อรั้งอยู่หั้นนะเนาะบ่บอด
บ่
มีแต่ว่าบัดนี้แต่เฮาน่ะโฮมเงินกันบ่เวียงเอ้ยสี่คนบ่าวโอลิเจ้าข้อย
ซื้อกับข้าวกับน้ำนี่บ่
ซื้อยาให้น้องตุ๊กกินก่อนใบเพิ่นสั่งหั้นน่ะ
ซื้อยาเท่าใดเพิ่นสั่งยากิน
นั่นแหล้วใบบิลข้อยเห็นเพิ่นเขียนไว้กำจะโลอยู่พอได้กินบรรเทาสามฮ้อนว่าอื่นหั้นนะ
โดยโดย
เดี๋ยวได้ช่วยล่ะช่วยเต็มที่แล้วบ่จักได้เฮ็ด
คือบ่เอิ้นผัวเรามานั่งนำกันมานั่งอยู่
อืมส่งมาถาม
สิเป็นหยังบ่ต้องแคร์อันนี้คือว่าเราช่วยแบบนั่นน่ะก็บ่ต้องแคร์คอมเมนต์ว่าคนสิเว้าแนวใดอ่าเพราะว่า
เอฟ ซี นี่
ให้ให้มันลืมไปซะในเรื่องเก่า
ก็สำคัญเติบผู้เห็นคนตกทุกข์ได้ยากส่ำนี้ก็ยังด่าก็ยังมีเนาะ
บ่มันเพราะว่าเราเคยมีแป้วมีแผลมาแล้วมันอยากคล้ายๆกับน้องอาเบยหั้นใดบ่บอดถ้าว่าเจ้าสิคือว่าเจ้าสิกลับมาเฮ็ดดีแล้วก็มันยังมีประวัติเว้าง่ายๆซะ
อืม
มันก็เลยอันนั้นเราก็สิโทษเพิ่นก็บ่ได้ตัวนี้ก็มันบ่มีหยังลบแบบเดียวกับคนสักลายนี่แหละบ่บอดเด้
คิดอีตนแต่น้องตุ๊ก คิดอีตนน้องตุ๊กข้อยนะผู้บ่รู้จักทีบอิหยังเอามารับเคราะห์ก็ต้องช่วยผู้บ่จักทีบแหล้วว่าแบบเด็กๆแบบกระดาษขาวนี่เด้น้องตุ๊กนะ
นะ มันต้องอันอันนั้นเราเราก็แยกแยะออกอยู่
เขียนดำใช่มันดำเขียนเหลืองใช่มันเหลืองเด้อะมีแต่ว่าปลอบใจเอาลูกนะให้นอนก่อนคืนหนึ่ง
บอกกันหั้นแหละ บอกกัน
มื้ออื่นจั่งสิเข้ายา
อืมเขาเลือด
มื้ออื่นแต่ข้อยก็สิลงมาอีกเข้าเลือดเข้ายาพร้อมแล้วเนาะ
เจ้าไปอยู่ไสตะกี้เจ้าอยู่นำลูกหั้นบ่เจ้าน่ะ
อืม
ขึ้นมาในจักมื้อเลย
หึ
ให้คิดว่าบ่เวียงโรงหมอเพิ่นค่าเตียงค่าหยังเพิ่นบ่ได้เอานำญ้อนเพิ่นอีตน
อืม
ค่าห้องค่าหยังปกติเพิ่นสิเก็บผู้คน
อืม
คือว่าช่วงมันเอ่อสถานการณ์มันแบบนี้ก็คือเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็ยาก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 แหน่คือสิมาถ่ายลงไปนี่ก็มันก็มีร้อยคนพันคนบางเทื่อก็อาจจะมีผู้หนึ่งผู้เพิ่นสงสารหั้นนะตอนนี้ก็เอฟ
แม่น
ซี เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาหลายอยู่ว่าสงสารน้องตุ๊กกับลูกอ่าแบบว่ายังบ่จักหยังแต่ที่ว่า
บ่รู้เรื่องหยังเนาะ
เพิ่นอาจจะมีผู้ช่วยอยู่ดอกพี่น้องถ้าเราถ่ายถ่ายเบิ่งไปก่อนเนาะถ้าว่าสมมุติว่าหมดเงินอ่าสมมุติว่าได้เงินมามื้ออื่นนี่สี่ล้านนี่ก็บางเทื่อบางทีก็อาจจะมีผู้อ่าช่วยเพิ่มเติมเข้ามาเราก็ยังบ่รู้ว่า
แต่ว่า
ยังว่าบ่ได้เนาะ
ตอนนี้
ค่ากินค่าอยู่ยังบ่ได้ได้นะได้แต่ค่าเลือดข้อยต่อลงบักหลายๆเด้อหั้นย้อนช่วยเหลือคน ตายบอกง่ายๆนะทุกข์ยากยังบ่ครบธงหนึ่งนะฮะคันได้อีกสองยังอีกธงหนึ่งจังสิกำหนดเพิ่นเนาะ
เพิ่นว่าจักธงกำหนดทางเบิด
ว่า สี่
สี่ธงตอนนี้หากระใช้ไปธงหนึ่ง
ธงหนึ่งแล้วมื้ออื่นสิเอาอีกสองแล้ว
บัด ถ้าเอาอีกสองได้เงินสี่ล้านมาเนาะ
คันเอาอีกสามแล้วแม่น คันได้เงินครบสามธงนี่แฮ่งเต็กนี่มันสิใช้ครบตามจำนวนเพิ่นแล้วออกแบบ
อืม
ราบรื่นนะแบบสบายใจ
เลยเลย มีแต่ว่าบ่เผาอันนั้นหั้นแหละถ้าทางผู้หลักผู้ใหญ่ชุมเจ้าเอาเมื่อก็ชุมเจ้าเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกบ่มีเงินคือเก่าเอามือเฮือนก็บ่มีคือเก่าปู่ย่าก็บ่มีคือเก่า
แต่ว่า เอาเมื่อท่าทิ่ม เอาเมื่อท่าทิ่มคือหมอเพิ่นว่าเอาแล้ว
แม่
อืม
เอาเมื่อแนวใดก็ตายว่า
มันบ่ได้แม่นของง่ายเด้เราเป็นแบบนี้
แม่นหั้นแหล้ว
นะ มีแต่ว่าตัดสินใจร่วมกันกับลูกเขยกับเมียเจ้าลูกเจ้าบ่ให้ออกมาเนี่ย เพื่อชีวิต
แล้วบ่ออกแล้ว
ได้ยินแบบนี้เจ้ายังสิเอาออกอยู่บ่
เอา
แล้วก็บ่ออกแล้วว่า
อ่า
เอาเมือถิ้มลูกเจ้าซื่อๆเด้
อ่า เว้า ง่ายๆซะเนาะ
อืม
ให้เจ้าตัดสินใจเองบ่ต้องฟังความผู้อื่นอันนี้น่ะมันลูกสาวเจ้า
เออมันครอบครัวเจ้าเด้
เออ เนาะว่าเจ้า
อืม
ถ้ามีผู้สิยื่นมือเข้าช่วยแบบนี้ล่ะฮิบคว้าเอาเนาะ
แล้วแต่
แม่น
บอกเพียง
นี่คือว่าชีวิตคนนะนี่นะ
อืม เอ้า
เจ้าสินั่นเจ้าสินะ
ข้อยสิสรุปได้ฉะนั้นแล้วข้อยสิจบคลิปก่อน
โดยโดย
คุยกันโลดเจ้าบัดนี้พี่น้องสรุปแล้วก็สิให้เพิ่นนอน
อืม
แต่กี้เว้ากันวางแผนกันเนี่ยได้คือว่าจากอะไรจากเอาออก
มัน
ฮะ
เบิดเงินนี่แหละ
เบิดเงิน
อืม
เบิดหนทางแล้วบ่
เบิดหนทางแล้ว
เบิด
เออไป
บ่จักทางหา
ยืมไปยังน้ำไผก็บ่มียืมได้บ่
อืมยืมแล้ว
ฮะ แล้วแล้วยืมอยู่บ่ทางน้ำปู่น้ำย่าเพิ่น
บ่
บ่ได้ยืมบ่ โทรหากันเพิ่นว่าในไลฟ์เพิ่นบ่ได้อยากช่วยลูกไผ่บ่
บ่อยากช่วยลูกนะบ่
โทรมามีแต่ว่าเพิ่นว่า มาโลดว่ะ
โทรมาน่ะมีแต่ให้เอาเอาลูกไผ่เมื่อ
อืม เงินก็บ่มีว่ะ
บ่ได้ได้แบบนั้นอันนี้เจ้า
เออคนมันสิบ่รอดแหล้วเนาะ
อันนี้ข้อยสิขอบอกนะเจ้าต้องตัดสินใจเพราะว่าหนึ่งมาก็มันเป็นลูกเจ้า
อืม
แล้วก็เจ้าสิถ้าว่ามีแต่ว่าปู่ย่าอยากให้เอาเมื่ออย่างเดียวก็บ่ได้
อืม
จะต้องอ่าคิดเบิ่งเพราะว่าตอนนี้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็บอกอยู่แล้วคือท่านหมอเพิ่นก็แจ้งชุมเจ้าอยู่แล้วถ้าเอาเมื่อมีแต่ ตายอย่างเดียว อ่า
อืม
เพราะว่า เราขาดเลือดหลาย บัดนี้สมมุติว่าเมื่ออยู่เพื่อนชุมเจ้าบอกบ่ฟังเนี่ยผู้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแฮ่งสิบ่ช่วยได้นี่ อ่าก็เลย อันนี้ก็เลยอยากให้ฟังเบิ่งเนาะเว้าดิ
อืม
เฮาสิอัน โยคำเพิ่นรับปากรับหยังแบบเออคำว่าปู่ย่า เพิ่นจะเอาไปปัวอยู่บ่องออกบ่องอื่นน่ะแม่นอยู่แบบน่ะตัวน่ะ
อืม
เฮาก็บ่จักตัวน่ะ
แม่นแล้วบ่เวียงชัย
อันนี้ ทางเพิ่นก็บ่ได้มีเงินว่ะทางปู่ทางย่าก็
บ่มีหยัง
คือทางอันน้องชายนี่คือทางอันผัวเลานี่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำมันบางเลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่เลากู้ยืมก่อนบ่ได้ได้บ่ซะเจ้าได้ลมอยู่บ่กับลูกเขยได้เว้าอยู่บ่
จังว่า
มีแต่ว่าบ่ทันได้เงิน
คือว่าอันแบบนี้
เรายืมก่อน
บ่เวียงชัย
โดย
บ่ได้บ่
เลาว่าเลาน่ะอยากเมือเองเพราะว่าเขาน่ะอยากได้ลายเซ็นเลาคันอันนั้นก็แล้วน่ะต้องต้องแปะโป้คันเมืออั่นกู้มายืมหั้นนะเพราะว่าเลาเป็นบ่แม่นพนักงานประจำว่าซั่นซะ
ไผอยากได้ลายเซ็น อืมผู้อื่นอ้ายอิ้วเตะให้บ่ได้บ่
อ้ายเองก็บ่ได้เพราะว่าเราต้องรับประกันให้ได้หั้นน่ะ
อืม
ก็ว่าจั่งซี้ล่ะกับข้อยกินนี่
อืม
โอ้เฮาอ้ายเอื้อน้องกันคือว่าได้คำคนสิช่วยกันมัน
น่ะ บ่แบบนี้
บ่มันอันนั้น
ไผก็พอไผพอมันซะเว้านี่เนาะไปได้ได้นอนอยู่บ่คืนนี้หาหันอยู่ติลูกเนาะหันอยู่บ่
อืม
เดี๋ยวข้อยผู้ฟังท่านหมอเว้านี่ข้อยตกใจเว้ยข้อยก็ตอบไปคน
เราตอบบ่ได้นะ
อือ
<chuckles>
บ่
บ่
บ่จักความเว้าได้คือทางลาวนี่ก็สุดแหละเนาะ
อืม เราบ่จักคำเว้าแล้วหมด แล้วแบบว่าหมดหนทางมันสุด
แต่ความว่า
เจ้าอุกบ่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวอุกเดี๋ยวอีพี่น้องมีแต่ว่าตัดสินใจเองคือบ่เวียงว่าเนาะอ่าที่ได้มีแต่ว่าคันสมมุติว่าให้ฟังบ่ก่อนมื้ออื่นนี่เนาะบ่เวียงเป็นไปได้บ่น่ะ
เพราะว่าอยากให้ฟังตามที่ผู้ใหญ่เพิ่นแจ้งมาได้ขอบ่
อืม
เพราะโอกาสนี้ว้ายมันมีน้อยคนได้สิยื่นมือเข้ามาช่วยบัดนี้เนาะบ่บอส
อืม
ข้อยนี่เว้าตรงซะถ้าผู้ใหญ่ทางตู้เวียงเพิ่นบ่ส่งเงินมานี่ข้อยก็บ่มีหน้าไปพบคุยคุยกับหมออีกเพราะว่าข้อยได้เว้ากับหมอเพิ่นแล้วเดะทีนี้
ว่าไปได้น่ะ
แม่
มื้ออื่นจั่งสิอั่นมาจ่ายให้เพิ่นแล่นเลือดไว้ให้เดี๋ยวนี้นะ
อ่า
ทีนี้ฮะ
เราได้มาคุยกันแบบนี้เลยเด้
แสดงว่านั้นเพิ่นจังอยากได้ลายเซ็นผัวลาวตินี่บ่แม่นเพิ่นสิเซ็นเอาเลือดบ่เลือดบ่จัก
ผัวลาวน่ะ ยังบ่ทันได้รู้จักนำเราบ่ได้เข้าห้องนำเนาะทีนี้น่ะข้อยข้อยอยู่ในห้องกับน้องตุ๊กกับพ่อนี่ท่านหมอเพิ่นมา
บ่ถ้าแต่ว่าเขาจะได้ลายเซ็นผัวก็นำผัวไปเซ็นกินี่น่ะ
เว้านำหั้นนะ
อืม
อา
เอ้อว่าวันย่างไปเบิ่งนี่ให้ว่าเพิ่นอยากอันถามมันถามนี่เพจหมอเพิ่นน่ะนะ
บ่เลือดน่ะสิบ่ได้เอามานี้เพราะว่าเบอร์โทรติดต่อข้อยเอาของนำเพิ่นครบเบิดแล้วหั้นนะ
อ๋อ
มื้ออื่นมาข้อยจั่งสิแล่นเอาเลือดแต่ว่ามื้อนี้ข้อยจองไว้นะบ่เวียง
อืมอือๆๆๆโดย
ข้อยเว้านำเพิ่นน่ะ เพราะว่าเอามาก็ใช้บ่ได้อยู่แล้วเพิ่นเว้ามื้อนี้นะมื้ออื่นจั่งใช้เนาะอ้อ
มัน อืม
มื้ออื่นเพิ่นเว้า
เพราะว่าต้องบามือหนึงเนาะ
แม่น
เราใช้แต่ต้องบามือหนึงถ้าใช้แล้วต้องใช้โต้กันเลยบ่
เออถ้าใช่แล้วใช่ต่อกันเลยล่ะได้
โอ้ และนี่ยังขาดอีกถุงหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าสมมุติว่าสมมุติว่าบ่เวียงเงินผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นคือเว้าคุยกันเพิ่นโอนเงินมาให้อ่า สี่ล้านมื้ออื่นน่ะเลือดยังขาดอีกอยู่ถุงหนึงเพราะว่าถุงละสองล้าน อ่าเลือดนะพี่น้องเอ้ยเนาะถุงละสองล้านแล้วก็ถ้าว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่อยากจะช่วยเนาะน้องตุ๊ก นี่ก็คือว่าช่วยได้ อันนี้คือว่าเงินในจำนวนที่ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งมานี่ คือว่าทั้งเงิน ปู่ทั้งย่าทั้งผัวทั้งหยังเพิ่นน่ะบ่ได้ใช้หยังดอกพี่น้องเนาะ คือว่ามีแต่ว่ามาเข้าเลือด ช่วยคนคนหนึ่งพี่น้องอะเนาะให้มีอ่า ชีวิตขึ้นมาอีก เพราะว่าคือท่านหมอเพิ่นเว้าหั้นแหละว่า ทางอัน น้องตุ๊กนี่ถ้าเอาเมื่อตอนในมื้อนี้หรือว่า ในตอนนี้น่ะคือว่าจะมาเมื่อถิ่มมาชื่อเพิ่นเว้านะเพิ่นแจ้ง
เมื่อทิ่ม อันตรายเนาะ
เพิ่นเว้าขาดเลยทีนี้ข้อยคุยข้อยจะตกใจ
อันตราย ก็เลยอันนั้นพี่น้อง เพียงแต่ว่าให้เว้าลมกับอันทางของน้องตุ๊กเด้อ
แม่น
อ่าลมกับเพิ่น
ลงแม่นบ่บ่
อืมเพราะว่า
เดี๋ยวข้อยลงไปหาทางกล้อง
ทางบ่เวียงก็จะได้อัน จบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเพราะว่าตอนนี้ ทางเงิน บ่าวอ่า ไซ เพิ่น เอิ้นเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะทางเพจหมอเพิ่นเอิ้นเข้าไปแล้วก็ ทางเรายังบ่ได้ลมกันแต่แค่ว่ามาแจ้งข่าว มาแจ้งข่าวทางเงิน พ่อน้องแต่พ่อน้องตุ๊กมื้อนี้นะ ว่าให้หารับรู้สิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบอกแล้วก็ให้เชื่อฟังเพิ่น
นี่ก็ทางเฮาล่ะออกไปซื้อข้าวกับซื้ออันแนวกินมาให้เพิ่นกินปากทางนี้ซะก่อนมันเดียวนี้เนาะ
แม่นๆๆต้องไปเอาแนวกินก่อนหั้นแหละน้ำในหั้นแหละ ซื้อเข้ามา เพราะว่าเราก็พาวเข้ามาเพราะว่าอยากเมื่อเนาะคือได้ยินข่าวว่าสิเมื่อหั้นนะ
อา
ก็เลยพาวเข้ามาบอก
แล้วมาผัดก็พังบ่เป็นตาเมื่อได้แบบนี้ข้อย
แม่นๆอืมต้องไปซื้อก่อน
ก็ได้ ทีแรกว่าสิเมื่อบ่ได้ซื้อหยังเข้ามา
นั่งย้อนแสงเนาะมันโดดจั่งมืดเนาะ
อืม
อืมเอ้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆอยู่ดีมีแฮงเนาะเพียงเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง